สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ 23 สิงหาคม 2568 1 ทุ่มเศษๆนะครับ ก็นำข่าว มาพูดมาคุยมาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องชาวนาครับ ข่าวชาวนาช่วงนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือการโอนเงินไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุด 10,000 บาทนี่แหละครับ โดยเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาก็มีข่าวทางสื่อไปแล้ว นะครับว่า ผู้จัดการธนาคารธกส.นายฉัตรชัยศิริไลก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว เกี่ยวกับเรื่องแนวทางการดำเนินงานต่อไปนี้ของธกส.ที่จะมีการโอนเงินไร่ละพันนาปรังนาปีนี่แหละครับให้กับพี่น้องชาวนานะครับโดยสรุปตอนนี้ครับ ข้อมูลข่าวถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ นายฉัตรชัยศิริไลเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว ว่า จะมีการประชุมบอร์ดธกส.นะครับวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นี้นะครับประชุมบอร์ดธกส. 28 สิงหาคม 2568 นี้ หลังประชุมบอร์ดธกส.จึงจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการโอนนะแผนการโอนเงินไร่ละพันชาวนานาปีนาปรังนี่แหละจะมีแผนการโอนออกมา โดยนายฉัตรชัยศิริไลก็ระบุว่า คาดว่าโอนให้พี่น้องชาวนารอบแรกน่าจะโอนได้ประมาณ 1 กันยายน 2568 นะครับ ซึ่งการที่ท่านเปิดเผยอย่างนี้ก็ไม่ได้บอกว่า 1 กันยายนเนี่ยจะเป็นนาปีหรือนาปรังนะครับก็ บอกไว้เพียงเท่านี้นะครับ และบอกด้วยว่าการโอนเงินช่วยชาวนาเนี่ยไร่ละพันเนี่ยจะมีการโอน5รอบทำนองนี้นะครับ นี่ข่าวมีถึงขณะนี้นะมีข่าวถึงขั้นตอนนี้ เสร็จแล้วพี่น้องชาวนาก็เตรียมบัญชีไว้เลยนะครับเช็คบัญชีให้เรียบร้อยบัญชีธนาคารธกส.ตรวจสอบดูนะครับใครมีบัญชีธนาคารธกส.คนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวนั่นแหละครับตรวจสอบ เช็คบัญชีว่าบัญชียังเดินอยู่หรือเปล่าถ้าบัญชีไม่เดินต้องรีบไปแก้ไขกับธนาคารธกส.ให้บัญชีนั้นมันเดินคำว่าบัญชีเดินก็คือฝากเงินเข้าก็ได้ถอนเงินออกจากบัญชีก็ได้นี่แหละเขาเรียกว่าบัญชีเดินบัญชีเดินมันจึงจะรับโอนเงินได้นะครับประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2นะครับลองตรวจสอบ ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังเอาไว้แล้วลองตรวจสอบ ข้อมูลลงทะเบียน ปลูกข้าวของท่านด้วยนะครับว่าท่านมีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าว ในกระทรวงเกษตรแล้วยังนะดูที่ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ เวลาตรวจก็ไม่ยากครับ กดเลขประชาชน 13 หลักของผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเข้าไปแล้วดูข้อมูลในนั้นว่ามีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังกี่ไร่อะไรยังไงนะใครที่มีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวแล้วจึงจะมีสิทธิ์ได้เงินไร่ละพันนะครับ นะนาปรังนะ ส่วนนาปีนั้น นะครับตามความคาดหมายของเรานะครับผู้ทำคลิปนี้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะโอนหลังกันยานะ เพราะว่าการลงทะเบียนปลูกข้าวตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จหลังกันยาไวสุดน่าจะปลายเดือนตุลา ไวกว่านั้นก็ ช้ากว่านั้นเล็กน้อยก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาปีนี้น่าจะได้เร็วกว่าปีก่อนๆเพราะว่า คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนะ น่าจะได้เร็วกว่าปีก่อนปีก่อนได้เดือนธันวานะปีนี้ไม่น่าจะเกินกลางๆเดือนพฤศจิกาน่าจะได้อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่ง จะได้รับการโอน ช่วงนั้นแหละครับช่วงตุลาพฤศจิกานาปีนะส่วนนาปรังเนี่ยน่าจะได้ในเดือนกันยานะอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับส่วนเนื้อข่าวจริงๆเขาไม่ได้บอกธกส.ยังไม่ได้บอกว่า โอนนาปีหรือนาปรังก่อนแต่คาดว่าน่าจะเป็นการโอนนาปรังให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี่แหละครับ นะเพราะว่าต้องรอการประชุมบอร์ดธกส.ก่อนรายละเอียดต่างๆที่จะเพิ่มเติมเข้ามา สำหรับ พี่น้องชาวนารอฟังข่าวนะครับ ส่วนกรณีจะมีแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นเอาตามข่าวก่อนนะครับ ข่าวตอนนี้ยังบอกว่าไม่มีแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามีการศึกษาคือข่าวถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมานี่ผู้จัดการธนาคารธกส.นายฉัตรชัยศิริไลนี่ก็บอกว่ากรณี โอนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนี่ยังอยู่ในขั้นตอนการ ทำการศึกษาอยู่ คือหน่วยงานธนาคารธกส.กับหน่วยงาน DGA หรือว่าสำนักงานพัฒนาดิจิทัลรัฐบาลนี่ ชื่อย่อภาษาอังกฤษ DGA นี่ กำลัง ศึกษารายละเอียดร่วมกันอยู่นะ ส่วนจะเป็นอย่างไรส่วนจะเอาแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นต้องติดตามข่าวกันอีกครั้งนะหลังประชุมบอร์ดธกส.คงจะมีความชัดเจนเรื่องนี้แต่ณถึงขณะนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะเอาแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องนะครับเพียงแต่ว่ามีกระบวนการการไปทำรายละเอียดศึกษานะศึกษาร่วมกันไว้ก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ถึงแอปทางรัฐนะครับ แอปทางรัฐนี่รัฐบาลพยายามจะเอาแอปทางรัฐเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับทุกเรื่อง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอนเงินอะไรนะเงินอ้อย สด เงินไร่ละพันก็จะมีแนวโน้มเอาแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องแน่ๆนะถ้าไม่ทันปีนี้ถ้าเอาแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องไม่ทันปีนี้นะนาปีนาปังปีนี้ไร่ละพันนะก็ปีหน้าโน้นถ้ามีการโอนเงินไร่ละพันช่วยชาวนาแอปทางรัฐยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าแอปทางรัฐนี่ นโยบายของรัฐบาลนโยบายของรัฐนะจะให้ประชาชนทุกคนนี่ต้องมีแอปทางรัฐนะ ใครที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต้องมีแอปทางรัฐทั้งนั้นเพราะว่าแอปทางรัฐนี่จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐทุกอย่างข้อมูลของท่านถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับหน่วยงานใดของราชการในประเทศไทยนี่ท่านก็กดดูข้อมูลในแอปทางรัฐได้ และส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับท่านท่านก็เช็คข้อมูลในแอปทางรัฐได้เพราะฉะนั้นแอปทางรัฐจะไปเกี่ยวข้องกับทุกเรื่องทุกคนแล้วก็เขาจะพยายามเชื่อมโยงข้อมูลหน่วยงานรัฐทุกหน่วยมาไว้ในนั้นทุกหน่วยงานมาไว้ในนั้นแม้กระทั่งการโอนไร่ละพันอะไรต่างๆมันก็ต้องเชื่อมโยงไปถึงแอปทางรัฐเพราะฉะนั้นในอนาคตนะ แม้ว่าถ้าเกิดปีนี้ ที่จะโอนไร่ละพันนาปรังนี่นะและไร่ละพันนาปีนี่ปีนี้เนี่ยถ้าเกิดแอปทางรัฐไปเชื่อมโยงกับ เรื่องเหล่านี้ไม่ทันแต่ว่าปีหน้าโน้น ไร่ละพันจะต้องมีแอปทางรัฐไปเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนแต่ปีนี้ก็ยังไม่แน่นะครับถ้าเกิดเขาทำพัฒนาระบบแอปทางรัฐได้ทันนี่ ในช่วงโอนข้าวนาปีไร่ละพันข้าวนาปีนี่อาจจะมีแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแต่ว่าในส่วนข่าวจริงๆณ 21 สิงหาคม 2568 แอปทางรัฐยังอยู่ในช่วงของการศึกษารายละเอียดกันระหว่างธกส.กับหน่วยงานพัฒนาดิจิทัลของรัฐบาลหรือว่า DGA นะครับยังไม่ได้บอกว่าจะเอาแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องนะอันนี้ข่าวนะเนื้อข่าวส่วนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ว่าแอปทางรัฐจะมาเกี่ยวข้องกับชาวนาไร่ละพันนี่ยังไงยังไงก็มาเกี่ยวข้องแน่นอนในอนาคตนะ อันนี้การวิเคราะห์นะ การวิเคราะห์กับข่าวแยกกันออกนะครับข่าวคือมีแล้วพูดแล้วคือผู้จัดการธกส.พูดแล้วอยู่ระหว่างศึกษารายละเอียด แอปพลิเคชันทางรัฐกับการโอนไร่ละพันนี่กำลังศึกษารายละเอียดกันอยู่นะครับ เอาละครับ พี่น้องชาวนาก็รอฟังข่าวนะรอฟังข่าวความเคลื่อนไหววันโอนที่แน่ชัดอีกครั้งหลังประชุมบอร์ดธกส. 28 สิงหาคม 2568 แต่ตอนนี้อยากจะตรวจสอบ ข้อมูลการลงทะเบียน ว่าเรามีข้อมูลลงทะเบียนหรือเปล่า ไปกดได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกที่แนบไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่งวิธีตรวจสอบก็คือนะครับ ถ้าไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้แล้วครับก็ให้กรอกเลขประชาชน 13 หลักของเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังเอาไว้นะครับ ส่วนนาปีนี่ คงยังไม่มีนะปีนี้เพราะว่า เราคิดว่าข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ยมันยังไม่เสร็จของนาปีนาปรังเนี่ยคนที่จะได้รับเงินไร่ละพันลองกรอกเลขประชาชน 13 หลักเข้าในช่องนี้ แล้วก็ช่องรหัส หลังบัตรนี่ก็ หันด้านหลังบัตรประชาชนของพี่น้อง มันมีเลขอะไรอยู่ตรงนี้นี่ ก็กรอกเข้าไปโดยเขาบอกว่า2ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นอักษรภาษาอังกฤษ ตัวที่3จนถึงตัวสุดท้ายนี่เลขหลังบัตรเนี่ยมันจะเป็นเลขนะครับตัวที่3ถึงตัวสุดท้ายเป็นเลข ส่วน2ตัวหน้าเป็นภาษาอังกฤษมันมีเลขอะไรปรากฏอยู่หลังบัตรประชาชนของท่านเนี่ยก็ กรอกตามนั้นแหละครับจากนั้นก็กดตรวจสอบนะครับถ้าพบข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังของท่านก็แสดงว่าจะได้เงินไร่ละพันนาปรังนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีแต่ว่าท่านได้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังเอาไว้แล้วถ้าท่านไม่มีก็ต้องรีบไปติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอเพื่อ ทักท้วงว่าลงทะเบียนปลูกข้าวไปแล้วทำไมไม่มีข้อมูลในระบบออนไลน์ของรัฐนะครับ อ้าวอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดคือข่าวชาวนา 23 สิงหาคม 2568 นำมาบอกมากล่าวกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ